นี่ปล่อยฉันนะฉันบอกว่าไม่หิวไงนี่
คนใจคนไข้ใจเย็นก่อนนะคะ
เลิกมายุ่งกับฉันสักทีเถอะปล่อยนี่ออกไปได้แล้วนะนี่
คนไข้คะใจเย็นก่อนนะคะ
คนนั้นเขาเป็นใครเหรอคะ
อ๋อเขาเป็นลูกคนรวยที่เพิ่งตรวจเจอก้อนเนื้อในสมองค่ะเลยทำใจยอมรับไม่ได้
คุณ มาใหม่เหรอ เป็นโรคอะไรอ่ะ
ผมมีก้อนเนื้อในสมอง จะดูแผ่นเอ็กซเรย์ไหมล่ะ
อ๋อ แล้ว เป็นระยะที่เท่าไหร่แล้ววะ
สอง
สองเองเหรอ นี่คุณรู้เปล่า ฉันเลยระยะที่สองมาตั้งนานแล้ว อืม ฉันให้ นาย ตื่น
อะไรคุณเนี่ย
ฉันจะพาคุณไปที่ที่หนึ่ง
ฮะ
เออเอานาไปกับฉันแล้ว
เออนี่
แล้วแล้ว
คุณ อะไรอะ
อืม กินเข้าไป
แต่แม่ผมเคยบอกว่าอาหารพวกนี้เนี่ยมันมีสารก่อมะเร็งนะคุณ
คุณจะกลัวอะไรก็เราเป็นกันอยู่แล้วไม่ใช่หรอแล้วถ้าไม่กินตอนเนี้ยจะไปกินตอนไหนอะ กินไปเถอะ ลืมเลย ชนด้วย ชน อืมสดชื่น เออ อิ่ม คุณพกเงินสดมาปะ
เออ ผมไม่เคยพกเงินสดเลยอ่ะ
เอ้า งั้นก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วแหละ งั้นเอางี้ คุณทำตามฉันนะ
ทำอะไรอ่ะคุณ
หนึ่ง สอง วิ่ง
เฮ้ยนี่คุณรอผมด้วยสิ
เฮ้ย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 ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย
คุณ จะทำแบบนี้จริงๆเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกคุณขำๆ เออ คุณว่าสวรรค์มีอยู่จริงปะ
เออ น่าจะมีมั้ง
ฉันว่าที่นั่นเนี่ย น่าจะไม่มีความเจ็บปวด ไม่มีความเศร้า แล้วคุณกับฉันก็คงจะร่างกายแข็งแรง แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุขมากกว่าโลกใบนี้ คุณว่าไหม
คุณแอร์คะ เตรียมตัวเข้าห้องบำบัดนะคะ
ค่ะ
สู้ๆนะ นี่ เป็นไรหรือเปล่า วันนี้สีหน้าดูไม่มีความสุขเลยนะ
หมอบอกว่าฉันเหลือเวลาอีกแค่สองเดือนอะ
เอองั้นฉันก็ไม่รักษาต่อละ จะได้ไปด้วยกันไง
ใครเขาอยากจะไปกับนายเรา
ช่วงเวลาที่เหลือเนี่ย เราผ่านไปด้วยกันนะ
อืม ก๊อฟไปดูวิวตรงนู้นกัน
ไม่เอาอ่ะมันอันตรายนะตกลงไปจะทำไงเรา
นี่ขนาดตัวแอร์เนี่ยยังไม่กลัวเลยนับภาษาอะไรกับเรื่องแค่นี้เราไปแล้ว
แอร์ ตอนนี้หมอเขามีประชุมใหญ่กันอยู่อะเราหนีกันไปตอนนี้ไหม เขาจะได้ไม่รู้
ก๊อฟแอร์ต้องกลับไปรักษาตัวที่บ้านแล้วอะ
ที่บ้าน
หมอเขาบอกว่าถ้าแอร์ได้กลับไปรักษาตัวที่บ้านได้ไปเจอสภาพแวดล้อมที่แอร์คุ้นเคยอะอาการของแอร์ก็อาจจะดีขึ้นมาก็ได้
ไอ้คนโกหก
ก๊อฟมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคือตอนนี้แอร์กลัวแอร์กลัวว่าแอร์จะจากโลกนี้ไปแอร์ยังอยากมีชีวิตอยู่ต่อก๊อฟก็เข้าใจแอร์ขอโทษก๊อฟก๊อฟแอร์คิดถึงก๊อฟนะแอร์รู้ว่าก๊อฟเกลียดแอร์เพราะถ้าเปลี่ยนเป็นแอร์แอร์ก็คงจะเกลียดตัวเองเหมือนกันแอร์ไม่กล้าขอให้ก๊อฟอภัยให้แอร์หรอกได้ข่าวว่าก๊อฟกำลังจะไปรักษาตัวที่ต่างประเทศด้วยหรอขอให้ก๊อฟโชคดีแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงเร็วๆนะ แอร์คิดถึงก๊อฟนะ แอร์อยู่ที่เนี่ยทุกอย่างโอเคหมดเลยอะ หมอบอกว่าแอร์มีโอกาสจะฟื้นตัวเยอะมากเลย แล้วก๊อฟอะเป็นไงบ้าง ขอให้ก๊อฟสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
นี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ผ่านขั้นตอนนี้ไปได้เนี่ย ทุกอย่างก็จะโอเค
ก๊อฟแอร์ผ่าตัดไปแล้วนะ แล้วก๊อฟอะเป็นไงบ้าง สบายดีไหม ก๊อฟ ถ้าก๊อฟกลับจากต่างประเทศแล้ว เราไปร้านอาหารที่เราเคยไปด้วยกันครั้งแรกไหม แอร์จะไปรอกอล์ฟที่นั่นนะ
พี่ก๊อฟใช่ไหมครับ เออ ใช่ครับ
อันนี้เป็นของที่พี่แอร์เขาเก็บไว้ให้พี่ครับ
ก๊อฟ คุณ กลับมาแล้วใช่ไหม ตอนนี้คุณน่าจะหายดีแล้วเนาะ ฉันขอโทษนะ ที่ฉันโกหกคุณน่ะ ข้อความพวกนั้นน่ะ น้องชายฉันเป็นคนส่งไปให้คุณเองแหละ
แต่ข้างในมันทรมาน มันเจ็บจนทนไม่ไหว
คุณรู้อะไรไหม ฉันโคตรจะอยากมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกนานเลย ฉันทำไม่ได้แล้วอ่ะ มันไม่ทันละ ตัวคุณเองยังมีโอกาส ที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกนานเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฉันจะให้คุณมาตายพร้อมฉัน ไม่ได้หรอก
ไปรักษาต่างประเทศนะครับ เทคโนโลยีดีกว่าแน่นอน แต่ว่า
ไม่ต้องห่วงครับ เรื่องเงินอ่ะไม่ใช่ปัญหาสำหรับผม ขอให้ลูกผมอ่ะหายก็พอ
ไปรักษาต่างประเทศ ยังไงลูกคุณก็ต้องดีขึ้นแน่นอนครับ
ฉันอยากจะให้ ชีวิตที่เหลืออยู่ของคุณเนี่ย คุณต้องใช้ให้คุ้มค่า คุณต้องมีชีวิตอยู่ต่อ และอย่างมีความสุขนะ ถ้าสมมติว่า มันมีโลกอีกใบหนึ่ง ฉันขอไปรอคุณอยู่ที่โลกใบนั้นนะ ฉันรักคุณนะรักคุณนะ